พี่เลยอยากให้คุณอารบินกลับมาจังเลย ถ้าคุณอารบินกลับมา อย่างน้อย อาการของคุณนงเยาว์อาจจะดีขึ้นก็ได้นะ
ใบบุญก็อยากให้คุณลุงระบินกลับมาเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ใบบุญอยากรู้ว่าที่คุณลุงระบินพูดว่า เราสองคน ไม่ได้เป็นพี่น้องกัน มันหมายความว่ายังไงอะคะ
ถ้าเราสองคน
เธออย่า
ไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆ
ที่ฉันให้เลิกคบกัน อย่าพูด
อย่างที่อาราบินพูด
อย่าดึงดันอีกเลย เธอมีคนนั้นอยู่ ก็รู้แก่ใจที่มี ยิ่งเราพบกันอย่างนี้ รักมีแต่ให้เสียใจ อย่าให้ชั่ววูบของความคิด ฉุดสองเราเดินทางผิดไป รู้สึกดีกับเธอแค่ไหนแต่รักเธอไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ก็เพราะเธอคือคนที่ใช่
แม่ แม่
คุณย่าบอกใบบุญมาเดี๋ยวนี้นะคะ ที่คุณลุงระบินบอกว่าใบบุญกับพี่เอกอุไม่ได้เป็นพี่น้องกัน มันหมายความว่ายังไงคะคุณย่า บอกมาสิคะ บอกมาสิคะคุณย่า นิ่งทำไมล่ะคะ บอกมาสิคะคุณย่า
ฉันไม่มีอะไรจะบอก
แต่คุณย่าต้องบอกค่ะบอกมาสิคะ บอกมาสิคะคุณย่านิ่งทำไมล่ะคะ ตกลงว่ามัน คืออะไรบอกมาดิ คุณย่า
เธอคือคนที่ใช่ ในเวลาที่ผิด เมื่อรู้ว่าเรานั้นผิด ก่อนความรักจะเป็นพิษเราต้องตัดใจ